หน้าใหม่ปังมาก ศัลยกรรมยกเซต หน้าเหมือนเจนนี่แบล็คพิงค์ กวางเดียร์ลองหลังทำศัลยกรรมใบหน้าใหม่ เป็นสตรีมเมอร์สาวสวย ที่มักจะทำหนุ่มๆใจละลายอยู่เสมอเลยล่ะค่ะสำหรับสาวกวางเดียร์ลอง หรือกวางอาริสราเจ้าของช่อง ยูทูป อาริสรา เอ เอส เอ็ม อาร์ และฉายาว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ที่โด่งดังมาจากการเข้าร่วมแข่งขันรายการ Thailand Got Talent ซีซั่นที่ สี่ ล่าสุดเจ้าตัวได้บินลัดฟ้าเดินทางไปยังประเทศเกาหลี เตรียมโมหน้าใหม่ ให้สวยเป๊ะเหมือนกับสาวเจนนี่แบล็คพิงค์ศิลปินชาวเกาหลีใต้ โดยกวางยังได้เผยว่าใครยังไม่ได้มาเจอหน้ากวางก่อนมา ตอนนี้อดเจอหน้าเก่าแล้วนะคะ แต่ว่าได้เจอหน้าใหม่แน่นอน วันนี้กวางได้เข้ามาที่ ไอ ดี Hospital เพื่อปรึกษาการศัลยกรรมกับคุณหมอค่ะ ก้าวเท้าเข้ามาความรู้สึกไม่เหมือนโรงพยาบาลเลย เหมือนเดินเข้ามาในห้างหรูๆ หรือโรงแรมห้าดาวมากกว่า ทุกคนที่นี่น่ารักมาก มีล่ามคนไทยคอยดูแลตลอด ได้เจอกับคุณหมอที่เก่งเฉพาะทาง ทั้งศัลยกรรมโครงหน้า ตาและจมูก ทำให้รู้สึกมั่นใจมากๆว่า จะได้ผลลัพธ์ที่ออกมาดีอย่างที่หวังแน่นอน เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะงับ ล่าสุดกวางยังได้ออกมาอวดหน้าใหม่หลังทำศัลยกรรมด้วยว่า ผ่านมา สอง วันแล้วนะคะ หลังจากการผ่าตัด ทั้งหมดที่กวางทำก็คือ โครงหน้า สาม จุด โหนกแก้ม กราม คาง แก้จมูก และแก้ตาสองชั้นนั่นเองค่ะ